โลกเปลี่ยนเมื่อโทมัส เอดิสันคิดค้นหลอดไฟ และโลกเปลี่ยนเมื่อวิลลิส แคเรียคิดค้นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก และเราไม่เคยหยุดคิดค้นนวัตกรรม
ลดอุณหภูมิ
กำลังปรับอุณหภูมิ
ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สร้างความหลากหลายสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ช่วยให้อากาศสะอาดสำหรับทุกคนในบ้าน และสร้างเครื่องปรับอากาศให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด เราเปลี่ยนโลกแต่ไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจ ความตั้งใจที่จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีที่สุดของคุณ
Carrier. ไปบ้านคุณเอมี่กัน ผมมาท้าพิสูจน์ความสะอาดห้องน้ำถึงบ้านคุณกล้าไหมครับ ใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้น ช่วยกำจัดคราบติดแน่นฆ่าแบคทีเรียและเชื้อรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สุขภัณฑ์ดูสะอาดเอี่ยม สะอาดเหนือชั้นเลือก Harpic
จองวันนี้รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือรับฟรีความจุเพิ่ม สอง เท่า มูลค่า สี่พัน บาท วันนี้ถึง สาม มีนาคมนี้
พบกับ Zense Online Creator สามแนว สาม สไตล์ จาก สาม ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ นำทัพสร้างคอนเทนต์โดย เอวราวุธ ที่จะพาคุณออกไปเจอเรื่องราวน่าสนใจใน Amazing เดินหาเรื่อง และติดตามไลฟ์สไตล์ของสาวไซส์มินิว่าที่เจ้าสาวแอร์พันธิรา ในออแอร์เอง เต๋อรัตนันหนุ่มตีมากความสามารถที่จะพาคุณทันทุกกระแสใน You Don't Wanna Know ติดตามความสนุกเหล่านี้ได้ที่ YouTube Zense Entertainment
เตรียมพบกับรายการลูกทุ่งไอดอลในรูปแบบใหม่ กติกาใหม่ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร หรือเพศไหน ขอแค่มีใจรักในเพลงลูกทุ่งแท้ เตรียมเสียงของคุณให้พร้อม แล้วส่งคลิปออดิชั่นมาที่แฟนเพจลูกทุ่งไอดอล ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage ลูกทุ่งไอดอล ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เงินแสน เพราะนี่คือรายการลูกทุ่งไอดอล
เร็วๆนี้นะครับผมมีอะไรสนุกๆนะครับกับบทบาทใหม่ของผมนะครับทาง YouTube Channel ของ Sense Entertainment เจอกันธันวาคมนี้ครับ ร้องต้องรอดสงครามเพลงรัก
กุมภาพันธ์นี้ เอ ไอ จะไม่ปราณีกับคนมีความรัก พวกเขาจะกลับมาบนสมรภูมิแห่งกีบกุหลาบ
มาพ่นไฟกัน
ดูเดือดเหมือนสงครามแต่หวานเหมือนน้ำผึ้ง เดิมพันด้วยเงินแสน ที่ต้องแลกด้วยคราบน้ำตา
จะหวานแบบแข็งแรงนะครับสะกดผมเลยครับ ไม่เสียยี่ห้อของแชมป์
ในร้องต้องรอดสงครามเพลงรัก
เมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกร่วมกับเรอเปรี้ยวจากกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยจากกรดเกิน บรรเทาด้วยกาวิสคอน Dual Action ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างแพรเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอน Dual Action รักษาหลากหลายอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน
ขอแนะนำสปอนเซอร์โก โกอย่างเท่ โกไปได้ทุกที่ โกไปกับกระเป๋า โกไปกับจักรยาน โกไปกับจ็อกกิ้ง สปอนเซอร์โก ใหญ่จุใจ สดชื่นกับนักฟุตบอลระดับโลก อร่อยเหมือนเดิม คุ้ม